เรื่องเริ่มที่โอมและแจ็คสองหนุ่มเพื่อนสนิทที่ทำงานในบริษัทเดียวกัน ทั้งคู่ต่างก็แอบชอบผู้หญิงคนเดียวกัน คือ เอ พนักงานสาวในบริษัท แต่ยังไม่กล้าบอกความรู้สึกจริงๆ วันหนึ่ง ขณะที่โอมไปกดเงินที่ตู้ ATM แถวบริษัท เขาเจอเหตุการณ์แปลกๆ ตู้ ATM เกิดความผิดพลาด จนเงินไม่ออก แต่ระบบบันทึกว่า เงินถูกโอนออกไปแล้ว โอมตกใจ และเริ่มกังวลจะต้องรับผิดชอบกับเงินที่หายไป แจ็คที่รู้เรื่อง จึงช่วยโอมคิดแผนแก้ไขปัญหา ทั้งคู่ตัดสินใจจะหาเงินคืนให้โดยไม่บอกใคร แล้วเริ่มลงมือทำแผนที่วุ่นวายและตลกขับขัน ระหว่างนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างโอม แจ็ค และเอ ก็เริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ โอมพยายามสารภาพรักกับเอ แต่กลับเจอแจ็ค ที่ก็ดูจะหวังดีและสนใจเอเหมือนกัน เรื่องราวความรักสามเส้าที่เต็มไปด้วยความสับสน หวานอมขมกลืน และความตลกเริ่มก่อตัวขึ้น ทั้งสองหนุ่มต้องแก้ไขปัญหาการคืนเงินที่เกิดจากความผิดพลาดของตู้ ATM ในขณะเดียวกัน พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกตัวเอง และการตัดสินใจเรื่องความรัก ความลับและความจริงต่างๆ ค่อยๆ เผยออกมา ในที่สุด โอมและแจ็คตัดสินใจที่จะบอกเอถึงความรู้สึกที่แท้จริง เอเองก็ได้รู้ความจริง และเลือกทางเดินของหัวใจ เรื่องราวจบลงด้วยความเข้าใจ ความเป็นเพื่อน และความรักที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่จริงใจ